ารกิจสำคัญของของเราเนี่ยเราเราต้องทำให้ชาวบ้านมีอาชีพ นะครับ โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่บนพื้นที่สูงเนี่ย อาชีพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านที่เขาช่วยดูแลรักษาป่าเนี่ย วันนี้เราไม่รู้หรอก ตัวตนเขาอยู่ตรงไหน นะครับ เรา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 ทำให้เกิด EcoBrand ขึ้นมาเนี่ย เราอยากให้เป็นสัญลักษณ์ที่ให้กับกลุ่มเกษตรกร ให้กับเกษตรกรที่เราส่งเสริมอาชีพ คนที่เขา คนที่เขาทำการเกษตรนะครับ ที่ปานี่ใช้พื้นที่น้อยไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมแล้ว เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์แสดงตัวตนแสดงผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร ให้ผู้บริโภคซึ่งไปปลายทางคือตลาดเนี่ย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยว่า จะช่วยกันเลือกซื้อสินค้าอุดหนุนสินค้า จะช่วยกันขยายตลาด วันนี้เราต้องการตลาดที่กว้างมากขึ้น เพื่อให้เป็นช่องทางสำหรับเกษตรกรที่เขายังด้อยโอกาส ขาดโอกาสทางการตลาด นะครับ จริงๆแล้วตั้งใจให้เป็นสัญลักษณ์ที่ผู้บริโภค ได้เห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์ ของของการทำเกษตร ทำผลิตภัณฑ์ที่ดีจากคนที่เขาตั้งใจที่จะ ช่วยประเทศชาติในการที่จะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม วันนี้ตลาดที่กว้างขึ้น จากการยอมรับของ EcoBrand เนี่ยมันจะช่วยให้เราเราสามารถขยายการส่งเสริมไปช่วยเกษตรกรที่ยากไร้ให้มีอาชีพให้มีตลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือเจตนาจริงๆนะเราต้องการความเป็นอยู่ประชาชน เราต้องการ สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น แต่มันต้องขับเคลื่อนด้วยตลาด ที่มันเป็นโอกาสของของของเกษตรกรครับเราส่งเสริมอาชีพชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วขณะนี้มากกว่าหมู่พันหนึ่งพันหมู่บ้าน คนที่รับการส่งเสริมนับเป็นหมื่นๆครัวเรือน แต่คนที่มีผลผลิตเข้าสู่ระบบแล้ว เรามีแผนที่รายแปลงของเกษตรกร มีพิกัดชัดเจน ส่งเสริมมาตลอดเวลาขนาดนี้มีอยู่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน ครอบครัว นะครับ แล้วก็ ห้าพัน ครอบครัวเนี่ยรวมกันเป็นกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนประมาณหนึ่งร้อยกว่าแห่ง มีโรงคัดบรรจุ มีห้องวิเคราะห์สาร มีระบบการดูแลเรื่องคุณภาพของสินค้า ได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยจากกรมวิชาการ ไม่ว่าจะเป็น เจ พี หรือเกษตรอินทรีย์ คนเหล่านี้ เป็นกลุ่มที่สำคัญ สินค้าตรงนี้เองก็นับร้อยๆรายการ เราให้สัญลักษณ์ไปกับกลุ่ม นะครับ เรามีมี กรรมการมีคณะทำงานมีระบบที่ดูแลว่าเกษตรกรเหล่านี้ เป็นคนที่ปรับปรับระบบการเกษตรจริง หยุดการเผาโดยสิ้นเชิงแล้ว แล้วสร้างสินค้าต่างๆขึ้นมานะครับ ขณะนี้ก็ก็ประมาณ ห้าพัน กว่า ห้าพัน กว่าครัวเรือน นะครับ ที่ เมืองทองธานีอ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สี่วัน ผมเองก็อยู่ที่นี่ตลอดนะครับ มีสินค้ามีเกษตรกรมาร่วมงานกันนะครับ